สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่วงของรายการ PSU Together นะคะ เจอกันในวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ กับช่วงของบ้านเป๊ะครัวปังนะคะ กับจอยหทัยกาญจน์ค่ะนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องราวที่เราใช้ชีวิตภายในบ้านนะคะย่อมที่จะมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็บางอย่างเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนเป็นเรื่อง ไม่ยาก แต่อาจจะยุ่ง นะคะ หรือว่ายุ่งยากใช้เวลานานค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรามีเทคนิคมีเคล็ดลับ บางอย่างเนี่ยก็อาจจะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นได้นะคะ หนึ่งปัญหาที่ นั่นก็คือเรื่องของท่ออุดตันค่ะ คำว่าเจอเนี่ยบางบ้านก็อาจจะไม่ได้บ่อยนะ อาจจะเป็นภาวะของ การสะสมแล้วก็เกิดปัญหานี้ขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แต่ละคนอาจจะมีวิธีที่แก้ไขปัญหาจะเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร แต่ว่าวันนี้เรามีนะคะ เคล็ดลับนะคะ 12 วิธีกับการแก้ปัญหาท่อน้ำอุดตันมาฝากกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะนะคะ ก็อาจจะใช้นะคะในส่วนของการแก้ปัญหานะคะ ที่คุณสามารถที่จะทำได้ง่ายๆค่ะ โดยการใช้ไม้ดูดสูญญากาศค่ะ อาจจะเป็นอะไรเบื้องต้นที่หลายคนก็เลือกนำมาใช้กันนะคะ สำหรับเครื่องมือคลาสสิก ใช้คำนี้เลยกันละกันว่าหลายบ้านมีนะ สำหรับอุปกรณ์นี้นะคะ ก็ใช้วิธีปั๊มขึ้นลงนั่นแหละค่ะนะคะ เพื่อที่จะดึงสิ่งที่อุดตันออกมานะคะ นอกเหนือจากเรื่องของนะคะ ไม้ ปั๊มแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ จะมีในส่วนของที่เรียกกันว่างูเหล็กหรือว่าสปริง ท่อนะคะ สปริงทะลวงท่อนะคะ อันนี้จะใช้เหมาะกับ การที่ท่อน้ำเนี่ยมีความอุดตันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อาจจะด้วยปัญหาเศษอาหาร หรือว่าบางทีเรื่องของคราบไขมัน เรื่องของเส้นผมหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีความ หมักหมมค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะใช้นี่แหละค่ะที่เรียกกันว่างูเหล็กหรือว่านะคะ ลักษณะเป็นสปริงเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ค่อนข้างที่จะนะทำให้ในส่วนของการอุดตันต่างๆเนี่ยค่ะนะคะ ถูกกำจัดดึงสิ่งสกปรกขึ้นมาแบบว่าได้อย่างง่ายดายนะคะ แล้วก็ปัญหาเหล่านี้เนี่ยก็จะ หมดไปนะคะ ถัดมาค่ะอันนี้เรียกว่าเป็นวิธีคลาสสิกเหมือนกันนะ บางคนก็บอกว่าเป็นวิธีบ้านๆนะ แต่ก็ใช้ได้ผลค่ะ ใช้ไม้แขวนเสื้อนะ นะคะ อันนี้เนี่ยหลายคนทำนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่สามารถแก้ปัญหาได้นะคะ เราดูในส่วนของสิ่งที่อุดตันค่ะ ความมากน้อยอย่างไร ไม้แขวนเสื้อที่ คุณแม่บ้านอาจจะไม่ใช้แล้ว น้ำเตรียมที่จะทิ้งหรืออะไรเหล่านี้ค่ะ ก็สามารถที่จะนำมานะคะ ใช้ในส่วนของ การยืดให้เป็นเส้นตรงก่อน แล้วก็ในส่วนของตะขอเนี่ยนะคะ หย่อนลงไปในท่อ หลังจากนั้นก็ให้ดึงสิ่งสกปรกขึ้นมานะคะอันนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ถัดมาคือเรื่องของ การใช้เคมีกันบ้างค่ะ ก็คือการใช้โซดาไฟ นะคะ การใช้โซดาไฟเนี่ยก็ เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เรานะคะ นำมานะคะ แล้วเทลงไปทิ้งไว้สัก 10-20 นาที แต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเคมีค่อนข้างแรงนะคะ คุณอาจจะต้องใส่ถุงมือ อาจจะสวมใส่ แว่นตาหรืออะไรที่ปิดในส่วนของใบหน้านะ ส่วนหนึ่ง แล้วก็พยายามอย่าสูดกลิ่นเข้าไปนะคะ ซึ่งต้องผสมกับน้ำก่อนนะคะ แล้วก็เทไปแช่ไว้ประมาณ 10-20 นาที หลังจากนั้นก็ให้นำน้ำเนี่ยค่ะราดตามลงไป ต้องระมัดระวังอย่างที่บอกเลยค่ะ ในส่วนของอุปกรณ์ป้องกันด้วยนะคะ เพราะว่าสารเคมีค่อนข้างแรง ถัดมาค่ะนะคะ อันนี้ก็อาจจะคลาสสิกเหมือนกัน ก็คือการใช้น้ำร้อน ต้มน้ำให้เดือดก่อนค่ะนะคะ แล้วค่อยๆ ไม่ใช่เทไปทีเดียวนะคะ น้ำร้อนที่ต้มจนเดือดแล้วเนี่ย เมื่อเดือดแล้วก็ค่อยๆเทลงไปค่ะ เพื่อให้นะคะ ความร้อนนั้นช่วยละลาย คราบไขมันก็ดีนะคะ แล้วก็สิ่งสกปรกภายในท่อออกไปนั่นเองค่ะ วิธีที่ 6 ค่ะ ใช้เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำร้อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่ให้ผลลัพธ์ที่คล้ายกันนะคะ ในเรื่องของเบกกิ้งโซดาแล้วก็ผสมกับน้ำร้อนนะคะ ถัดมาคือน้ำยาล้างจานค่ะ และน้ำเดือด แสดงว่าในเรื่องของน้ำร้อนน้ำเดือดเนี่ย ก็นำมา ประยุกต์ได้หลายอย่างนะคะ มีทั้งใช้แบบอย่างเดียวน้ำร้อนไปเลย หรือว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเบกกิ้งโซดา อันนี้ก็คือเป็นน้ำเดือดหรือว่าน้ำร้อนนะคะ กับในส่วนของน้ำยาล้างจานค่ะ เพราะว่าเราจะแก้ปัญหานอกเหนือจากสิ่งสกปรกก็คือเรื่องของคราบไขมันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำยาล้างจานเนี่ยค่ะ ช่วยขจัด คราบไขมันที่เกาะในท่อได้ก็เทลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อนหรือว่าน้ำเดือดนะคะนะ ถ้าเกิดว่าไม่ร้อนเพียงพอเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถที่จะ ชำระล้างได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ เพราะฉะนั้นถ้าต้มน้ำก็ต้องให้มีความเดือดก่อนนะคะ แล้วก็เทตามลงไปเนาะ เอาละค่ะ มาถึงวิธีที่ 8 แล้วนะคะ วิธีที่ 8 ก็คือให้ใช้ในส่วนของน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือค่ะเราก็อาจจะพอทราบสรรพคุณนะคะ ความเป็นกรดของน้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือนะคะ สูตรนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ช่วยแก้ท่ออุดตันค่ะนะคะ แต่ยังช่วยให้นะคะซิงค์ล้างจานเนี่ยสะอาดขึ้นด้วยนะคะ ก็นำ2อย่างเนี้ยนะคะ น้ำส้มสายชูมาผสมกับในส่วนของเกลือนะคะ แล้วก็อาจจะราดนะคะ ลงไปในซิงค์แต่คือบริเวณโดยรอบด้วยค่ะนะคะ ตามซิงค์นะคะ ก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้กลัดกร่อนแล้วก็ ผนวกกับการที่เราอาจจะต้องขัดทำความสะอาดนะคะ อันนี้ก็ช่วยทำให้ซิงค์ของเราเนี่ยสะอาดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ มาที่วิธีถัดมาคือน้ำยาฟอกขาวค่ะ นะคะ กับน้ำยาฟอกขาวให้เทลงไปในท่อ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ค่ะ สักประมาณ 20 นาทีนะคะ แล้วก็ราดตามด้วยน้ำนะคะ วิธีนี้ ต้องบอกว่าช่วยลดกลิ่นได้ดีด้วยนะคะ นะคะ 10 ก็คือน้ำหมักชีวภาพค่ะ เอามาทำอย่างไรสำหรับน้ำหมักชีวภาพ ก็ เป็นวิธีที่ ถ้าเกิดว่าหลายคนนะคะคำนึงถึงการอนุรักษ์การรักโลกนะคะ ก็สามารถเลือกวิธีนี้ได้นะคะ น้ำหมักชีวภาพนะก็เทลงไปในท่อนั่นแหละค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้กรดอ่อนๆเนี่ยช่วยไปสลายสิ่งอุดตันนะคะนะเราก็อาจจะต้องมีระยะเวลานะคะ รอให้มีการย่อยสลายกันหน่อยนะคะ แล้ว 11 ค่ะ มาที่วิธีที่ 11 แล้วใช้เครื่องดูดฝุ่นค่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่า สามารถที่จะนำมาใช้ได้ด้วยเหรอในการแก้ปัญหานี้ เครื่องดูดฝุ่นนี่ถ้าเป็นรุ่นที่ใช้กับน้ำได้นะคะ ต้องวงเล็บไว้นิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าเอาเครื่องดูดฝุ่น ไฟฟ้าที่คุณใช้ ในพื้นที่แห้งเนี่ยนะคะ มาดูดนะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเครื่องดูดฝุ่นถ้าเป็นรุ่นที่สามารถที่จะ ใช้กับน้ำได้นะคะ มันอาจจะโดนน้ำได้หรืออะไรเหล่านี้ ก็สามารถใช้ดึงสิ่งอุดตันออกจากท่อได้เลยค่ะนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะ แบบตรงๆ <laughs> นะคะ แล้วสุดท้ายค่ะ วิธีสุดท้ายนะคะ ก็คือในเรื่องของการ ถอดท่อออกมาเลยค่ะ ถอดมาทำความสะอาดนะคะ อันนี้จะสามารถที่จะทำได้ทั่วถึงอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งวิธีนี้อาจจะต้องใช้ skill ช่างเล็กน้อยค่ะ แต่ก็บอกเลยว่าได้ผลนะคะ ในส่วนของการถอดท่อออกมาและทำความสะอาดค่ะ ทั้งหมดนี้เลยค่ะ คุณจะใช้วิธีไหนก็ตามแต่ ก็เป็นเรื่องของการช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของท่ออุดตันได้ทั้งสิ้นเลยนะคะ อยู่ที่ความสะสมของสิ่งอุดตันด้วยค่ะนะคะ ถ้าเกิดวิธีไหนลองแล้วได้ผล วิธีไหนที่อาจจะยังไม่สามารถที่จะขจัดได้หมดก็ลองปรับเปลี่ยนวิธีใน 12 ข้อเหล่านี้กันได้ค่ะนะคะ เอาละค่ะนะคะ ปัญหาภายในบ้านเรื่องของท่ออุดตันค่ะนะ เราอย่าปล่อยไว้นานนะคะ เพราะว่าบางอย่างนี่มันอาจจะยิ่งกำจัดยากขึ้นในส่วนของสิ่งที่สะสม ลองนำวิธีเหล่านี้ไปใช้ดูค่ะนะคะ เอาละค่ะในส่วนของรายการ PSU Together ค่ะบ้านเป๊ะครัวปังนะคะเคล็ดลับดีๆนำมาฝากคุณให้ชีวิตในบ้านของคุณง่ายขึ้นนะคะครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันใหม่วันนี้จอยหทัยกาญจน์นะคะลาคุณไปก่อนสวัสดีค่ะ